สามวิธีนะครับที่วางตัวให้มีเสน่ห์ต่อหน้าผู้ชายเอาเริ่มตั้งแต่เดินมาเจอกันเลยนะ step แรกนะ เดินเข้ามาคุณจ้องตาเขาก่อนหรือมองตาเขาสาม สอง หนึ่งและยิ้มอ่าอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าโชว์สะกดเขานะครับด้วยความน่ารักหรือว่าให้เขาเห็นเสน่ห์จากภาษากายของเราเข้าไปก่อน แล้วก็ step ที่ สอง หลังจากนั้นนะครับเปิดบทสนทนานะครับเขาอาจจะทักคุณก่อนแหละเป็นยังไงอะไรยังไง อันนี้ถือว่าทักทายทั่วไป แต่คำถามหรือคำถามแรกเราจะต้องยิงเข้าไปก่อนนะ เพราะว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ ยกตัวอย่างเช่นเออแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันดีคะเอ๊ะพี่เลือกร้านอาหารมาหรือยังอ่าอันนี้เขาเขาจะเริ่มเริ่มคิดแล้วเขาเป็นฝ่ายตั้งรับพอเขาเป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยเราจะเหมือนกับเป็นฝ่ายเขาเริ่มจะ control เขาได้เล็กๆละในบทสนทนานั้น แล้วก็เรื่องที่สามนะครับอย่ารู้สึกว่าเกรงจะต้องเอาใจเขาทำอย่างนี้จะถูกไหมอะไรไหมอย่าไปสนใจนะครับ เป็นตัวของตัวเอง ดึงความ friendly ออกมาให้ได้มากที่สุด ผ่านบทสนทนาจะทำจะโกะจะเกะอะไรทำไปเลยนะครับ ธรรมชาติมากๆ ครบ สาม step นี้นะครับ ในเดทรับประกันว่าพอกลับไปผู้ชายจะทึ่งว่าแบบคุณเป็นคนน่าค้นหา อยากอยู่ด้วยจังเลย สนใจมุกแบบนี้มีอีกเป็นร้อยร้อยวิธีทักมาที่ clubgig นะครับ อยู่ในตำราชื่อคัมภีร์เสน่ห์หรือ Flirting Bible และคุณจะไม่มีทางพลาด สะกดทุกคนให้หลงเสน่ห์คุณได้ หัวปักหัวปั๊มแน่นอน